มาละพี่น้อง วันนี้เราก็ นั่งเครื่องจากขอนแก่น ไปสุวรรณภูมินะพี่น้องเลย ตอนนี้ก็สิประมาณ6:30นั่นล่ะ ยามตอนเย็น
Boarding complete. กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน หากท่านมีข้อสงสัยประการใด กรุณาสอบถามได้จากลูกเรือค่ะ ขอบคุณค่ะ Please study the
กำลังลงเครื่องแล้วพี่น้อง กรุงเทพไม่เคยหลับไหลนะเมืองไทยก็ได้ดูงามคักงามแน่ อ่ะพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย ถึงสุวรรณภูมิแล้วพี่น้อง วันนี้เราก็สิไป รับสัมภาระ แล้วก็ไป เช็คอินไป สวีเดนใหม่พี่น้อง แล้วก็โหลด สัมภาระลงเครื่องอีก นั่นล่ะ ตอนนี้ก็ประมาณใกล้2 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ทุ่ม 51เฮ้ย ไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยไกลเติบอยู่ก็ได้ มองหับกระเป๋ากันได้ เฮ้ย หับกระเป๋าไปไหนพี่น้อง เป็นกระเป๋าเฮาบ่นะ ฮึบแม่นอยู่ นี่มาละไปไหนพี่น้องเอ้ย นี่มาเมือง เช็คอินหม่องใดพี่น้อง ของเฮาสิเป็นสต็อกโฮล์ม ใส่เนาะมาเนี่ยสต็อกโฮล์ม ตรงช่องดี นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆนี่แหละ เอามาเนี่ยไปโหลด เช็คอินแล้วก็โหลดกระเป๋าขึ้นซั่นวะ โหลดกระเป๋าลงเครื่องนี่ เช็คอินอยู่นี่พี่น้อง ยอง โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มีที่นั่งว่างเลยว่ะ เลือกบ่ได้ แต่จั่งใดเฮาก็อยู่หม่องทางย่างอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ลุกขึ้นไปไสมาไสได้ง่ายอยู่ดอกเนี่ย เลือกบ่ได้เลยว่ะ เครื่องบินเต็มเลยว่ะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็โหลดกระเป๋าลงเครื่องเลยนะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็สิขึ้นไปจุดตรวจกระเป๋าสะดวกบัดเนี่ย นี่ ไป หวังว่ามันสิผ่านไปด้วยดี เฮาต้องมาสแกนตั๋วก่อนนะพี่น้องเอ้ย นี่ละ สแกนตั๋ว ถึงจะขึ้นลิฟต์ได้พี่น้องเอ้ย สแกนละ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย ผ่านการตรวจกระเป๋ากับตรวจพาสปอร์ตมาอย่างด้วยดีพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิไปเกตใด สต็อกโฮล์มเฮาอยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ เกต D6 เหรอ เกต D6 พี่น้องเอ้ย นั่นละ ไปเบิ่งเอาตามป้ายละพี่น้องเอ้ย D6 ทางไหนน้อ ตรงไปเหรอ up to ตรงไปทางไหนล่ะ พุ้น ข้างล่าง ตรงไปข้างล่าง เอ้ย นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย มึงดู ฮอดหม่องแล้วบัดเนี่ย ได้แต่รอเครื่องบินล่ะไป นี่ กลับแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปสวีเดนแล้วบัดนี้ นี่ผาจั่งใดน้อบัดนี้ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มพี่น้อง ขึ้นเครื่องประมาณช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงคืน นี่เฮาก็สิมาย่างโซลีหาซื้อนั่นซื้อนี่แล้วเนาะบัดนี้ <laughs> ของฝากเพิ่นนะ นี่ได้เหล้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย แสงโสม บ่เคยกินดอกน้องเอ้ย แต่ซื้อมาแล้ว ไปหาขวดน้อยก่อนแม่นะ มันสิมีบ่ มีเพนแล้ว มีเพนแล้วกะสิเอาไปฝากคนพะนะ เออ หลายความลำบากลูกแท้มันนะ เอ้ย มึงของฝากเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างโซลีนั่นนะพี่น้อง งามเนาะ แต่ว่าเคยซื้อหม่องหนึ่งมันถืกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ฮอด 100 ประมาณ 90 นี่แหละ จักอยู่ไส อยู่ใจกลางนะพี่น้อง หั่นนะ ของหั่นจะใจกลางเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งก่อน เด้อพี่น้องเอ้ย ของฝากนะ อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ใจกลางหม่องคนย่างเนี่ย หม่องนี้ 70 บาทพี่น้องเอ้ย พอซื้อไปฝากหมู่อยู่พวกอยู่พุ้นดู นี่ แต่เป็นอันนี้เป็นไอ้แม่เหล็กติดตู้เย็นพี่น้องเนี่ย ไปแต่ซื้ออยู่ จั่งซี้ล่ะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้65พี่น้อง เอ้ย คักบ่ นี่ละ มาหม่องนี้ละพี่น้องเอ้ย ถ้าสิซื้อของฝากก็ได้หม่องนี้ถูก อยู่ใจกลางเนี่ยถูกพี่น้อง เยี่ยม เดี๋ยวหาเลือกซื้อให้หมู่ก่อนไปนะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ย่างโซเลประมาณชั่วโมงหนึ่ง ได้ของฝากหมู่นี่ เป็นดอกไม้ปลอม ติดได้ตู้เย็นพี่น้องเอ้ย ดอกกล้วยไม้ เออ ขนมอีกเงินให้น้องเจสัน ซื้อน้ำ แล้วก็ซื้อเหล้า <laughs> ซื้อเหล้าแสงโสมพี่น้องเอ้ย ขวดใหญ่ ขวดละ 420 เออ วันนี้ผู้ข้าสิย่างหาโซเลอีกจักหน่อยแหละพี่น้อง <laughs> มันเหลืออีกสัก 2 ชั่วโมงเนาะ กว่าเขาสิขึ้นเครื่องอะ เอ้ย หาหยังกินพุ้นละ นี่พี่น้อง สิมาลองกินอันนี้ Potato Corner อันนั้นเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ย นะ Super Chicken Pop เทรา ซื้ออันสุดใหญ่เลย มันจะแซ่บบ่พี่น้อง มาลองมึง เป็นตาแซ่บอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย ได้มาแล้ว 238 บาท กินไปแล้วประมาณสองชิ้น ได้โอเคอยู่ละ รสชาติแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ได้สี่รส แซ่บอยู่ กรอบๆ ดูพี่น้องเอ้ย ซื้อหลายจนกระเป๋าพริเลยว่ะ <laughs> เนอะ กำลังหาของใส่กระเป๋านี่ มันหนักโพดพี่น้อง สั่งน้ำเต้าบินกินละมาเนี่ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ย เกตเปิดแล้ว เออ รอจักหน่อยก่อน ให้คนคิวมันน้อย หน่อยจักหน่อยก่อน ค่อยลุกไป คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย เต็ม คือสิเต็มเครื่องละ งวดเนี่ย งวดก่อนนี่บ่เต็มว่ะ งวดนี้คือสิเต็มเครื่องกักนั่นแหละ <laughs> คนหลายหลาย ดู เอ้ย อาดลาดอาดลาดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แหย่กันละบัดเนี่ย เอาล่ะพี่น้อง ตะมันก็บ่แต่สิกินข้าวเสร็จ เป็นผัดไทยนะ ข้อยก็สิพยายามนอนให้หลับ เพราะทุกเที่ยนี่นอนบ่หลับเลยในการขี่เครื่องบินน่ะ แต่ทีนี้สิพยายามนอนให้หลับ นอนเบิ่งกัน ครับพี่น้องเอ้ย หาหลับก่อนมาเนี่ย
เรียบร้อยภายในห้องโดยสารเพื่อความปลอดภัย
ถึงแล้ว
กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของลูกเรือด้วยค่ะ ขอบคุณ
สวีเดนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถึงสวีเดนแล้วครับทุกคน นี่กำลังเข้าจอดนะ ไปแล้วมานะ ฮอดสวีเดนอย่างสวัสดิภาพแล้ว เดี๋ยวเราก็สิไป คนเข้าเมืองซะเนาะบัดนี้ แล้วก็ไปรับกระเป๋า นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็สิไปเอากระเป๋าเด้อพี่น้อง นี่ เราก็ผ่านหม่องตรวจคนเข้าเมืองแล้วเนาะ นี่เราสิเอากระเป๋า วันนี้เราก็สิมาลุ้นกันว่า <laughs> มันสิมีคนตรวจกระเป๋าบ่นั่นน่ะ หม่องคนตรวจกระเป๋าสิอยู่ทางพู้น ทางออกพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน่ะเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้มันสิเปิดหรือปิดไปซั้นดอก <laughs> เฮ้ย กระเป๋าผู้ข้าคือมาช้าแท้ นี่กระเป๋ามาจากแบงคอก แต่ตอนเข้าเกตมาเนี่ย คนมาจากประเทศจีนน่ะหลายหลาย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย หม่องนั่งตัวข้อย หม่องข้อยนั่งน่ะ มันว่างอยู่หม่องหนึ่ง ตรงกลางน่ะพี่น้องเอ้ย บัดเฮาไปเบิ่งในตอนที่เฮาไปเลือกไอ้ที่นั่งน่ะ ไปเบิ่งว่าเฮาสิสามารถเปลี่ยนที่นั่งได้บ่นะ มันเปลี่ยนบ่ได้เนาะ ก็นึกว่ามันหยังอะ มันเต็ม ที่จริงบ่แม่น <laughs> มันอาจสิแบบบ่ให้เฮาเลือกก็ได้ คิดว่านะ บ่ฮู้กัน โอ้ย แต่ก็ดีแล้ว บ่ได้แหย่กันเลยเนาะ <laughs> งวดนี้ได้นอนอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงแหละพี่น้องเอ้ย ไคอยู่ ไคเติบอยู่บัดนี้ บ่เมื่อยจั่งเก่าละ นี่กระเป๋าเฮามาแล้วพี่น้อง ฮึบ เรียบร้อย ไปบัดนี้ อันนี้พี่น้องเอ้ย เฮาสิผ่านบ่ เฮาต้องย่างเข้าไปหั่น ผ่านนะ ไป มาเลยพี่น้องเอ้ย ภาวนาไปนำกันเด้อพี่น้อง เอาเด้อพี่น้องเอ้ย บัดเนี้ย ฮอดแล้ว สวีเดนพี่น้องเอ้ย วันนี้เฮาก็สิไปขึ้นรถบัส มันมาอีกประมาณ 10 นาทีหรือว่า 6 นาทีแหละพี่น้อง นี่ กำลังย่างไปอยู่ ซื้อตั๋วไปแล้ว ซื้อตั๋ว 3 เดือนเลย <laughs> ใช้ได้ทั้ง 3 เดือนน่ะ เป็นราคาเท่าไหร่ 3,070 โครนเด้อพี่น้อง <laughs> มันถูกกว่าที่ซื้อทีละเดือนเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าซื้อเป็นปีเนี่ยก็ถูกกว่าอีกหน่อยนึง แต่ก็หมื่นกว่าก็บ่ซื้อ <laughs> มันหลายโพด เฮาต่อรถไฟธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ต่อรถไฟเร็ว ถ้าต่อรถไฟเร็วนี่มันสิเสียหลายกว่านี้ ประมาณ 100 กว่าโครนเด้อ เสียนะ คิดว่านะ บ่ฮู้กัน บ่เคยเฮ็ด บ่เคยไปแหมพี่น้องเอ้ย เฮาไปธรรมดาเด้ล่ะ เรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นรถบัสมาแล้ว นี่ ประมาณ 10 นาทีฮอดรถไฟ พี่น้องเอ้ย ขึ้นรถไฟแล้ว ตะพันแล่นนำรถไฟเลยพี่น้องเอ้ย เหลือประมาณ 2 นาทีมันสิออกเนาะ แล่นใส่มันล่ะ <laughs> รถไฟ เบิ่งวิวไปชิวๆ พี่น้องเอ้ย ประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาที กว่าสิฮอดหม่องอยู่ผู้ข้าพี่น้องเอ้ย ได้ลงละ ป้ายนี่แหละพี่น้อง สถานีข้างหน้านี่แหละ เตรียมตัวละ เอ้ย กว่าสิมาฮอด เงือดไหล เฮาก็สิแล่นไปหม่องหั้น ไปขึ้นรถเมล์อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย หม่องหั้นละ ตอดไปพี่น้อง ค่อยๆ ตอดไป หนัก อันหนึ่ง 23 กิโล อีกอันหนึ่งประมาณ 15 กิโลเนาะ มันหลายกว่าเก่าเด้อ เพราะว่าข่อยนั่นเด้ ซื้อในไอ้สนามบินอีก ตื่มนำอะ ครับ เออ ได้ละ เมื่อย จักโมงนี่นะ อยู่ไทยก็สิประมาณบ่าย 3 แล้วพี่น้อง ตอนออกจากบ้านอยู่ไทยบ่าย 2 เนาะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 25 ชั่วโมงแล้วในการเดินทางพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปรอรถเมล์อยู่หั้นบัดนี้พี่น้อง อ๋อ มาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจูงกระเป๋าขึ้นก่อน ไปลงแล้วบัดนี้ ฮอดแล้ว ฮะ บัดนี้พี่น้อง เขียนนี่ ขึ้นไปปู๊น แล้วก็อ้อมไป ตอนนี้มีเพิ่นเอาหมาไปไว้ให้แล้ว เพราะว่าฝากลาวเลี้ยงเด้ ตอนนี้ลาวก็เอาหมากลับคืนไปไว้ให้แล้วล่ะ เดี๋ยวประมาณช่วง 11 โมงเนี่ย ลาวก็ไปเฮ็ดงานแล้ว ตอนนี้ประมาณ 10 โมงเด้อ เออพี่น้องเอ้ย อาดละอาดลาดแล้วเราขึ้นเนินนะ จากตะพูนมอง ไปรถเมล์มาหนี ขึ้นมาหนี เอาละพี่น้องเอ้ยฮอดละ เอ้ย เอ้ย นั่นละ เข้าบ้านละบาดนี้พี่น้อง เดี๋ยว นั่น มาได้อีหลี หมาน้อยข่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ลีซี่ เฮ้ เฮ้ ลีซี่ หมาน้อยผู้ขา เฮ้ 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 โอ้ย เฒ่าเอ้ย เฒ่า 13 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ละ Home Sweet Home บ้าน ห้องผู้ขาก็ได้ ต้นไม้เต็มอยู่ <laughs> เฮ้ยเนาะ ต้นนี้ดู เอาละพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว คลิปนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปเปิดกระเป๋าว่าเอาหยังมาบ้าง อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว